มาเด้อพี่น้อง กินหมากเคาะ เข้ากับบันยากาดยามแลงเนาะ เหลียวเบิ่งข้าวในท่งนาสะออนเด้ เขียวอุ่มทุ่มอยู่ พร้อมด้วยหมากเคาะ ก้อยแจ่วมาเบิ่งอยู่จักบาดนี่ อำลำ ข้าวเขียวอุ่มทุ่ม เหลียวเบิ่งหมากเคาะพร้อม โอ้ ท่งไฮ่ท่งนา
เห็นฟ้ายามแลง
ข้าวกำลังเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ออนซอน ฝนก็บ่ตกมาเนาะ โอ้ ฟ้าฝนปีนี้ แน่น้ำก็บ่มี ข้าวแห้งนี่ ข้าวก็เขียวอยู่ แต่ว่าน้ำบ่มีนี่ หวานเนาะ เคาะ อำลำ อำลำ ตะเว็นกำลังสิตก
เอาอยู่ว่าเรา
กินกับหมากเคาะ เบิ่งจักบาด อำลำ ยามมื้อแลง
หมากเคาะเพียก็จะไปเก็บข้าวอยู่เหนือน่ะ
โอ้ย
เหมือนหมากเคาะ
เปรี้ยวปาก
เคาะคนละเคาะเนาะ ใหญ่
อำลำ